นี่ ใส่ถุงเท้านะครับ นี่ อืม พร้อมไหมคะ พร้อมไหม หน่อยเสียงดังๆหน่อยสิ มัน
พร้อมค่ะ
เออ พร้อมมากไหมคะ
พร้อมมากค่ะ
โอ้โหพร้อมมากด้วยเหรอคะ พร้อมมากด้วยเหรอคะ อือหือ พอดีไหมคะ
เฮค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ
อาเฮค่ะ
โอเคค่ะ ไหนยืนให้ป๊าป๊าดูหน่อยสิคะเดี๋ยวแป๊บนึง
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จแหม อ่ะไหนยืนให้ป๊าป๊าดูตรวจความเรียบร้อยสิคะ ไหนยืนให้ป๊าป๊าดูตรวจให้ป๊าป๊าดูความเรียบร้อยหน่อย อือหือ โอเค นี่อ่ะมาจุ๊บป๊าป๊าก่อนก่อนไป อืม ทางนี้ หน้าผาก ป๊าป๊าหอมวีจิบ้าง ทางนี้ หน้าผาก หอมมือด้วย โอเค อืมหอมไหมหอมนะคะ หอมนะหอมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคไหนอันนี้กระเป๋าอยู่ไหนคะ กระเป๋าอยู่ไหนคะถือไหวไหม ถือไหวไหมคะเดี๋ยวให้ป๊าป๊าช่วย โอเค ไป